คือบางคนเนี่ยชัดเจนแล้วเป็น fact แล้วว่าพระเจ้ามีจริงคนที่ไม่ใช่มุสลิมก่อนนะมาพิสูจน์ชัดเจนกุรอานมาจากอัลลอฮ์จริงกุรอานมาจากอัลลอฮ์จริงอัลลอฮ์มีจริงคือเวลาพิสูจน์ว่ากุรอานมาจากอัลลอฮ์จริงโดยปริยายพิสูจน์พระเจ้าไปโดยปริยายชัดเจนนะแต่ติดปัญหาเรื่องความยุติธรรมคิดไม่ดีกับอัลลอฮ์ประมาณนั้นคือคำถามมีอยู่ว่าแบบไหนคือ fact กุรอานเป็น fact พระเจ้ามีจริงเป็น fact คุณบอกเองแล้วเป็น fact เป็นความจริงการที่คุณคิดว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรมอันนี้ fact หรือคิดเอาเองตอบให้ตรงคุณคิดเอาเองคุณมีอะไรพิสูจน์ไหม มีอะไรมาพิสูจน์แบบชัดเจน 100% ไหมว่าเนี่ยพระเจ้าไม่ยุติธรรมแล้วครับผมเป็น fact หรือเป็นการ assumption เป็นการทึกทักเอาเองหรือเป็น fact เหมือนกับที่คุณยอมรับว่าพระเจ้ามีจริงกุรอานมาจากพระเจ้าจริงเนี่ยอันนี้เป็น fact เป็นความจริงชัดเจนคุณยอมรับเองกับการที่คุณคิดว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ยุติธรรมอันนี้คุณคิดเอาเองหรือคุณมีหลักฐานพิสูจน์ว่ามันเป็น fact สุดท้ายก็บอกว่าผมคิดเอาเองผมทึกทักเอาเองตกลงเนี่ยเวลาเป็นแบบนี้คุณต้องตั้งสติให้ได้เลยคุณจะเอาสิ่งที่เป็นข้อทึกทักเนี่ยไปทำลาย fact หรือคุณจะเอา fact มาทำลายข้อทึกทักเข้าใจปะในตรรกะง่ายๆแต่มันต้องคิดให้เป็นไงเวลาวิกฤตชัยฏอนมันมากระซิบอย่างเงี้ยอยู่คนเดียวก็โต้ไม่เป็นหรอกผมบอกให้เนี่ยต่อให้ฉลาดเรียนอันได้อันดับที่หนึ่งในชั้นเนี่ยอยู่คนเดียวชัยฏอนมาถล่มความคิดอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่บอกเลยเลี้ยงตรรกะแบบนี้ไม่เป็นมึนสับสนหมดตกลงเนี่ยคุณยอมรับด้วย ปากคุณเองพูดออกมาชัดเจนว่าผมยอมรับว่ากุรอานมาจากพระเจ้าชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีความคิดลบต่ออัลเลาะห์ว่าไม่ยุติธรรมตกลงในไอ้การที่คุณคิดอยู่ว่าอัลเลาะห์ไม่ยุติธรรมมันเป็น fact หรือมันเป็นสิ่งที่คุณทึกทักเอาเองคิดเอาเองโดยที่คุณขาดข้อมูลเพียบเลยแบบไหนถ้าคุณยอมรับว่าคุณคิดไปแบบนั้นตกลงเนี่ยคุณจะให้ความคิดทึกทักเนี่ยมาทำลาย fact หรือจะต้องเอา fact ไปทำลายสิ่งที่ทึกทักทำลายให้มันสลายตัวไปแบบไหนต้องเป็นแบบไหนเข้าใจยังครับเนี่ยเวลาวิกฤตอย่างเงี้ยต้องตั้งสติให้ดีว่าจริงๆก็ตั้งไม่ตั้งสติดีกับบางทีก็คิดเองไม่เป็นหรอกถ้าไม่มีคนที่มีความชำนาญในการโต้อะไรแบบนี้ชี้นำให้โต้ให้ฟังเนี่ยแหละผมบอกถึงบอกว่าสำคัญมากเลยคืออย่าตัดขาดตัวเองจากผู้รู้สำคัญมากโดยเฉพาะคนที่เพิ่งมารับอิสลาม